สวัสดีครับพบกับช่อง Ble Channel นะครับวันนี้ก็จะนำเทคนิคดีๆนะครับในการปลูกผลไม้นะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับก็คือการบริหารธาตุทั้ง 4 ในการจัดการสวนผลไม้ของเรานะครับอย่างเช่นตัวอย่างวันนี้ก็จะเป็นสวนลำไยนะครับการบริหารธาตุทั้ง สี่ มันมีผลต่อการปลูกการเติบโตของต้นผลไม้ได้อย่างไรวันนี้จะมีคำตอบให้นะครับธาตุที่หนึ่งก็คือธาตุไฟเราบริหารธาตุไฟโดยการตัดกิ่งนะครับของต้นผลไม้ของเรานะครับให้แสงสามารถเข้าถึงลำต้นนะครับหรือว่าอาจจะตอนปลูกอาจจะมีการเว้นช่องว่างนะครับเพื่อให้โคนสามารถโดนแสงได้นะครับเวลาเรารดน้ำนะครับต้นผลไม้ของเราก็จะสามารถสังเคราะห์แสงและนำแร่ธาตุจากดินกลับไปใช้ได้อย่างดีนะครับแล้วก็เมื่อต้นไม้โตไประยะหนึ่งนะครับก็ควรจะทำการปูนโคนนะครับเพื่อป้องกันโรคที่เกิดจากโรครากเน่าหรือว่าโคนเน่านะครับต่อไปและธาตุที่สองก็คือธาตุน้ำนะครับการบริหารน้ำในการปลูกผลไม้นะครับน้ำที่ใช้ควรจะมีค่า พี เอช นะครับอยู่ที่ หกถึง หกจุดห้า นะครับหลีกเลี่ยงนะครับพยายามใช้น้ำที่ไม่เป็นกรดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเกิดเอาน้ำที่เป็นกรดมารดต้นไม้ก็อาจจะมีปัญหาทำให้ดินเป็นกรดนะครับต้นไม้ก็จะแกละแกลนมากยิ่งขึ้นนะครับและอาจจะเกิดโรคไฟทอปธอร่านะครับหรือว่าโรครากเน่าโคนเน่าตามมาได้ปกติน้ำที่ใช้ในการรดน้ำที่ดีที่สุดนะครับก็จะเป็นน้ำฝนนะครับเนื่องจากว่าน้ำฝนเป็นน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์ที่สุดนะครับไม่มีเกลือแร่หรือว่าสารพิษที่ปะปนอยู่นะครับก็เลยถือว่าเป็นน้ำที่เหมาะสำหรับการนำมาปลูกต้นไม้หรือว่ารดต้นไม้ของเรานะครับเพราะว่าในน้ำฝนก็จะมีคุณสมบัติเป็นกรดอ่อนๆนะครับหรือว่ามี พี เอช อยู่ในช่วงที่ประมาณ หกจุดห้า นั่นเองนะครับต่อไปธาตุที่สามก็คือธาตุลมนะครับโดยปกตินะครับต้นผลไม้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าเป็นเงาะทุเรียนนะครับลำไยนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์นะครับในการสังเคราะห์แสงดังนั้นนะครับความจำเป็นที่จะบริหารลมก็คือเราต้องตัดแต่งนะครับกิ่งนะครับที่มันล้ำต้นออกมานะครับเพื่อให้มันเกิดความโปร่งนะครับแสงส่องถึงลมพัดผ่านได้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับเมื่อบริหารจัดการต้นแบบนี้แล้วแสงเข้าถึงลมพัดผ่านได้นะครับพืชก็สามารถนำคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้ในการเจริญเติบโตได้ต้นไม้ของเราผลไม้ของเราก็จะเจริญงอกงามมากยิ่งขึ้นนะครับต่อไปเป็นธาตุที่สี่นะครับก็คือธาตุดินนะครับธาตุดินนี่ก็คือตามตรงอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นการบริหารจัดการดินในการปลูกสวนผลไม้นะครับดังนั้นเกษตรกรควรหมั่นนะครับเก็บตัวอย่างดินนะครับมาทำการตรวจวิเคราะห์นะครับแล้วก็ดูว่าดินของเรานะครับมีสภาพเป็นกรดหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีการใช้ปุ๋ย เคมีนานๆหรือว่าปลูกพืชจงเชิงเดี่ยวนะครับชนิดเดียวนานๆเนี่ยดินก็จะเริ่มแข็งนะครับแล้วก็ดินก็จะเริ่มเปรี้ยวดังนั้นหลักการแก้ก็คือเราต้องใช้ปูนขาวนะครับไปโรยนะครับเพื่อจะปรับสภาพของดินนะครับที่มีความเปรี้ยวหรือว่าดินที่มันเป็นกรดให้มันเป็นกลางนะครับเพื่อให้ดินเหมาะกับการเจริญเติบโตของพืชมากยิ่งขึ้นนะครับผลกระทบจากการเจริญเติบโตนะครับที่เกิดจากดินเปรี้ยวนะครับก็คือพืชก็จะขาดธาตุพวกแคลเซียมหรือว่าฟอสฟอรัสนะครับทำให้แบบแคระแกรนเจริญเติบโตช้านะครับดังนั้นการนำปูนขาวมาคลุกเคล้ากับดินนะครับเพื่อปรับค่า พี เอช ของดินเนี่ยก็คือเป็นแนวทางที่จะทำให้ดินฟื้นคืนชีพนะครับมี พี เอช ที่เป็นกลางนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของพืชได้มากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้หลักการบริหารธาตุทั้ง 4 ในการปลูกผลไม้นะครับสามารถใช้ได้กับผลไม้หรือว่าต้นไม้ทุกชนิดนะครับหวังว่าวันนี้เพื่อนๆคงจะนำไปประยุกต์ใช้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ